โยนเลย คึกคักมาก โอ้โหแล้วจะแบวรูปที่ไหนใส่รูปใหญ่ใหญ่ นะ ไม่ใช่รูปเล็กๆนะน่ะ คือขี้หงเลย เดี๋ยวหิวน้ำซีต้า เดี๋ยวพัง แต่ตานิวไม่ใช่คน เหนือนะ ตานิวที่มากลางร่มให้เราอ่ะคนโคราช แต่ยายอ่ะคนเหนือ เหนือกับอีสานเนี่ย เอาแปะแปะแปะอย่างเงี้ยหนู เหนือกับอีสานเอา โอ้โห บาปกรรมชีต้าเพราะใส่รูปในหลวงนี่ดีนะไม่มีรูป ถ้ามีรูปไม่ได้นะชีต้ามาโยนนี้ไม่ได้นะ ห้ามโยนเด็ดขาด อันนี้ไม่มีอ่ะ โอ้โห MK ให้อะไร ให้อะไรมันแน่เลยเนี่ย เอา โอ้โห โอ้โหคึกมาก ไม่เปิดแอร์มันนะร้อนแล้ว เล่นจนร้อนแล้วไอ้ชีต้า แบบ ชีต้า เอาละมันจะไปปิดอีกแล้วปิดไม่ได้ชีต้าห้ามปิดหนู อย่าปิดอย่าปิดแล้วมา มันโยนแล้วโยนนี่กันโยนโยน อาแต่ชีต้ามา แอปแป เอาว่าแล้วมันปิดอีกแล้วไอ้ชีต้าอย่าไปจับ ชีต้าอย่าไปจับหนู เดี๋ยวทำให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ใหม่ ทำให้ใหม่ เอาไม่ฟังเสียง แอปแต่ โยนไปนู่นโยนไปนู่นนี่โยนไปนู่นชีต้า เอา เฮ้ยมันกดเป็นแล้วว่ะ
เขากดไปแล้วเหรอ
เอ้า กดเข้าไปเอามือกด พอแล้วชีต้าเอา แล้วกดลงไปใหม่สิหนู หนูกดลงไปใหม่ นี่กดเบอร์นี้เบอร์2เออ โอ้โหไอชีต้าเฮ้ยมันอ้วกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ชีต้าอ้วกเหรอ ชีต้า
ทำเสียงดังทำไมวะ
มันอ้วกหรือเปล่าเนี่ยเลอะเต็มเลย
อ่ะ
เนี่ยพื้น